เนาะ
อิหยังอ่ะ
เราไปแต่อยู่ได้เราบ่ไปแต่อยู่
เป็นหยังล่ะเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ย
อ้ายเพิ่นไปเปลี่ยนชุดซื่อ
โอ้ยมาอีกแล้วสุดเสียดาวมาอีกแล้ว
ๆอุ้ย
แต่ยังว่าเมื่อคืนนี่แมวเมื่อคืน
แค่นี้ไม่เอา
เกิดชาติหน้าให้ข่อยเป็นเกิดเกือบเจ้าแน่เด้อ เออ บ่วาสนาบ่ขึ้นฮอดสุดดอก
สุดไร้เขีย
เป็นเกือบได้แนบตีนเพิ่นได้อ้าย
ซ้ำนั่นก็เอาละ
ไอเกมมาทำแม่
โอ้
ฮะ
บ่ธรรมดาครับชุดนี้ครับ
ลงคลิปก่อนบ่ทันแล้วมันหลายคลิปแล้ว
เดี๋ยวสิได้ปีนกกใหม่อีกว่าติ
เออ
โอ้มาละอ้ายข่อย
ลงคลิปน้ำบ่ทัน
สวัสดีครับผม
คลิป
สวัสดีครับ
เจ้าจอดรถไว้เสียก่อน
บ่ตมาบ่อ้าย
กินข้าวไหมยูทูบเบอร์ไร
เอออยู่เบิดละ
จดไปผุดดอก พอมันจอด
ได้หยังน่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีครับผม
เออนี่ยูทูบเบอร์มายูทูบเบอร์ขามาแล้ว เห็นหยัง
อย่างเนาะทางนี้
น้ำจีจ้า โอ้ยหัวกระชมรถใหม่ไอ
ไปแต่อยู่คือหยังได้รถเรา
รถปีละ3-4 คันหนึ่งบ่จ้า
คันเดียวนี่ล่ะแต่ว่า
คันเดียวยังไงรถตู้ก่อนบางออกไปล่ามอาหารว่าแมงคันนี้
บ่
จ้า
คันนี้ล่ะ
งามค่ะ ไอ้ รถตู้งามบางสีผ้าไปเลาะแน่ ไปกินเขาปะ ไปกินเขาปะ ไปเลี้ยงเขาแน่
อาจารย์สนชัยก็มานะครับมาให้กำลังใจครับ โอ้ไม่เงี้ยแหลมเนี่ย ว่าแต่เห็นไม่เงี้ยแหลม
ไม่หยัง
ไอเกมมาเร็ว
เปิดหน้าผู้กำกับหน่อย
เอาอีกทีเดียวนี่
อุ้ย ไปแล้วไอ้ไงเฮา
เปลี่ยนชุดมา ร้อยไปเบิ่งอยู่ได้ว่าหั่นน่ะ จังได๋เพิ่นอยากจะใส่ผู้ปั๊บรถแหม
พี่รถอยากใส่ชุดเสียดาว
ไม่ใช่อะไรนะที่พี่เขมมานี่ ไม่ใช่ว่าอะไรนะ คืออยากใส่ชุดเสือดาว
โอ้
อยากเป็นสุดอยากเป็นสุดอยากเป็นชุด
โอ้ยอยากเป็นชุด
อยากเป็นชุด
บ่ได้ว่าอยากเป็นชุดเจตนาน่ะคือ อยากใส่ชุดนี้แต่ว่าอยากเปลี่ยน ฮะ บ่เพิ่นเอิ้นมาเบิ่งชุดเปลี่ยน
บ่นอนเว้นบ่อย่างเพิ่นบอก
บ่
บอ
มื้อเช้านี่ก็ตื่นแต่เช้า
คือหมอดูเสือดาวยัง
เบิ่งแล้วผู้เดียวกัน
ไอ้ลูกศร
นี่คันเพลงกันนี่ดังเปรี้ยงปังมาไอ้เข็มก็ดังน้ำมือกันเพราะว่ามีทุกคลิปไหม
เออ
มันบ่แม่น อยากใส่
อย่าตอกย้ำอย่าตอกย้
บอสโจรู้ว่าผมเป็นคนยังไงแกก็เลยพยายามกีดกันให้ผมอยู่ห่างที่สุด
เป็นคนแบบไหนครับ
ฮะ
เป็นคนแบบไหน
ผมเรียบร้อยไง ผมบ่เหมาะสมกับการที่มาแบบ
เป็นคนเอาพีเอาน้องเอาน้องเอาเต่า
เออเอาอีหลีเลยล่ะ
หยอกหยอกค่ะ
มัน
ไม่น่าไว้ใจ
ก็คือเหมือนกับน้องอ่างเปาพูดนั่นแหละว่า อยากให้ไอายใส่ชุดเสือ แต่ว่า
รูปนะครับ
ถอดเปลี่ยนกันอยู่หมองนี้เลยได้บ่ให้ไปเปลี่ยนหมองน้ำปีหมองอื่นได้เปลี่ยนอยู่ฮะ
เป็นยังต้องเปลี่ยนอยู่นี่เนาะ
เปิดเผยครับ
ไอ้ขอรูปหน้าปกเป็นเพื่อนๆกันนะ
แบบเพื่อนเลย
อันหนามา
พี่น้องครับหลากหลายเรื่องแล้วหลาย story ด้วยนะครับ สวัสดีครับเป็นไง
ทักด่าไอ้เขมหน่อย สวัสดีครับ แม่ปุ่งคนจอยแล้ว
โอ้โหนะ
นี่เด้อ
เป็นในกระบาย
อันบ่อัน
คือซ้อมคักเลยเดี๋ยวนี้
อันครับนี่ใส่แล้วไอ้ขอได้ไหมแรง
ไปดม แล้วย้อนอยู่บ่ฮะ
เดี๋ยวของนางฟ้าเดี๋ยว
เฮ้ยเอาไปที่หลัง
เอาดิ
ต่อไปเป็นยังไงนะครับแต่ว่าที่สำคัญอย่าลืมครับวันที่ 18พี่น้องขอกำลังใจคนละแชร์ละแชร์ละแชร์
บอดว่าเห็นถูกช็อตพะนะ
เห็นทุกช็อต
อืม
มันธรรมดาอีกใครก็คักกว่าพระเอก
จังได
MV อีก
เออพระเอกเขาพูดละฉากสองฉาก
พระเอกพูดเพลงหนึ่งได้ออกแค่สามสองสามกันแล้วครับ
มาหอดวรชัยบัดนี้
มาเบิร์
ครับ
อาจารย์อำนวยกันมา
สวัสดีครับ
อาจารย์มวยเรามาตั้งแต่ตี 4พุ่นน่ะแล้วมันรออยู่ดีไหม
หมายถึงว่าพระเอก
เปรียบหมู่
เด็กเขาสามแป๊บแล้วก็เขาสามแป๊บ
เออ
มันบ่คือเฮาเด้
แมน
นี่กูยางเพี้ยนอยู่นี่ละเบิดมือ
ออกทุกฉากทุกช็อต
ครับนี่
คักกว่าพระเอก MV ครับ
นี่ล่ะภาพนี่ก็จองไว้แล้ว
เออ
ท่านผู้ใดเอามีเรื่องกันโลด
ลองพับก่อน
ภาพนี่500ก็สิซื้อนะฮะ
พี่เออมึงจำไว้เด้อ500กันดีซื้อเอาให้เราตอนนี้เลยไปเอาไหนมา
กระดาษครับ
ไม่เคยเจอสามีเอมมี่ใช่ไหมคะ
โอ้ย
คุณเต๋า
ครับผม
เออแนะนำ
เจอแล้วครับตอนนี้ผมไป search เจอแล้ว
ทำไรจิตใจกันครับวะ
เออ แนะนำสามีเลยเดี๋ยว
เนี่ยนะ
เขามีสามีแล้ว
บอกมันก็รู้อยู่นะ แต่ว่าก็คือไม่ต้อง
เจ้าที่หนาลาสั่นที่หนาลาบัดนี้ให้ได้บัดนี้
อยากเป็นบอลโจตั้งให้แล้ว
นั่นจังแยกแยะแบ่งกันถูกเด้
แต่รีบตัวอายกว่าได้มัน
จะเอาเงินลอยอีกเหรอ
เอาอีกตัวเพิ่นเปิดบ่ได้ได้ตอดเงาไปได้ร้อยหนึ่งบ่เสียเฮ็ดบ่พร้อมกันบ่
อันนี้จ้า
สามพร้อมกันอ่ะ3 2 1เดี๋ยวถากก่อนถากก่อนบอสครับ ขอดนตรีขึ้นไหมนะครับ3 2 1เด้อ เออเออนั่นเออ
เนาะ
เออ
100ค่ะ
คุณละร้อยนะครับ
100คือว่าได้สั่น
คือว่าได้เฮ็ดหรอก
คือว่า
อะไรวะ
100ค่ะ
โอ้ยมันไกลเวลาแล้วเว้ย
ไอ้เขียนเหรอเขาเห็น
เออไอเสียใจน้ำเด้อแต่ว่าไอ
เอาถือกล่องหลายๆคนแล้วก็เปิด
ถามกูแล้วกูว่ามันเลิกงานมันไกลแล้วมัน
โอ้มันไกลเลิกงามย่ำดีแล้วโอ้ นี่ละบ่ไปใส่ดอกไฟก็ได้
เกมถอยแน่
แต่ว่ามือนี่เป็นมือเลยงานย่ำดีแต่ว่ามาหันอันตอนก็ว่ามันเบิดเวลาเอาอันตอนก็มาหันน่ะ
ตอนเงาร่วมกันนี่
โอ้ยเกมเนี่ยปวดเอ็นข้อเลยบ่ได้บ่คุมไปหาหมอเบิดหลายก็ร้อยนึง
มันคือพากันมาหุงคักแถเพิ่นฮ้อนยับนี้แม่ยับ
บ่ฮ้อนพาได้เพิ่นอยู่
เอาบ่
พัดหาแนวมาพัดที่เด้อ
มื้อนี้สุดนี่
เป็นหยัง
ไปเบิ่งผู้เดียว
เป็นหยัง
เป็นห่วง
เอ้ยโทษนะคะสามีพี่ตรงนี้ค่ะ
บรรยากาศถ่ายทำ MV เพลงครับพี่น้องครับ ฮักสาวคราวแม่ เริ่มถ่ายกันอีกแล้วนะครับ
เล่นจริงๆจุดจบนี่คือเราได้ชอบเขาไหม
ไม่เรามีผัวเด็กอยู่แล้ว
แต่เรามันเป็นวิธีเรียกลูกค้าของเรา
แล้วเขาก็จะ เอาลูกชายบอกคือน่ารักแท้พ่อจ้าผัว แล้วก็มีผัวเด็กไงก็เลยแบบรักษาเขาแม่อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นความสุขของพ่อ
ยั่วเพื่อขายของ
สวัสดีครับ
ภาพหนูคือจะแบบประเด็นเนาะตลอดเวลาขายของเดี๋ยวก็ขายของจริงเรียบร้อยใช่ไหม
แม่ลูกอ่อนครับผม
อ่อนให้อ่อนแบบ
อันนี้เขาเอิ้นว่าออกลูกกับง่ามโลด
แม่นบ่
เออเฮ็ดไม่เด้อซิงเกิลใหม่
นี่หนูจะไปทำไฟนี่เลย
ฮะปาดแม่นบ่สวัสดีครับไอ้
เอาปั๊มนมแล้วก็เลี้ยงลูกเองเลยรู้สึกว่าจอยลงแบบหมด
ออกลูกกับง่ามโลดเอาละพี่น้องตำมะฮุงละ
เดินออกมารับดอกไม้
สามคนมาเลยครับสามคน
พระเอกมาเลยมามา
พระเอกมาแล้วพี่น้อง
เหมือนเดิมตัวพี่เขาจะสะบัดกันนะลองสปีดข้างนี้อย่าเดิน
ทางนี้หลบก่อนนะครับ
หลบเข้าไปข้างในเลยครับ
พระเอกอินดี้เฮาครับพี่น้อง
จัดไปนะพระเอกครับ
อีกข้างอีกแน่เลย